ผมศิริวัฒน์วรเวชวุฒิกุลครับ แต่หลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วิกฤตเศรษฐกิจ ส่วนใหญ่คนจะรู้จักผมศิริวัฒน์แซนด์วิชครับ วิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หนักหนาสาหัส ผมก็เป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่ประสบปัญหาในช่วงนั้น สวัสดีครับศิริวัฒน์แซนด์วิชไหมครับ ก็ล้มเจ๊ง ผมก็เป็นหนี้รวมทั้งหมดประมาณเกือบห้าร้อยล้าน ในที่สุดผมก็ถูกฟ้อง ถูกยึดทรัพย์ เป็นบุคคลล้มละลายครับ วิกฤตการณ์เศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ทำให้ผมกลายเป็นคนเคยรวย และทำให้ผมต้องมายืนขายแซนด์วิชข้างถนน เพียงเพราะว่าผมไม่ทิ้งลูกน้อง และเพียงเพราะว่าผมไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิต วันนี้ สิบแปด ปีผ่านไปแล้วครับ ศิริวัฒน์แซนด์วิชได้เกิดมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พร้อมทั้งโลโก้เงินบาทลอยตัวกับลูกบอลลูนในยุคนั้น แต่วันนี้ผมตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจุดเด่นของธุรกิจศิริวัฒน์แซนด์วิชนั้น เราจะผลิตสินค้าประเภทอาหารและเครื่องดื่มที่ใช้วัตถุดิบที่ขึ้นจากดินประเทศไทย หรืออีกในหนึ่งผมจะทำการตลาดสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเหล่านั้นทำให้เกษตรกรที่เป็นต้นน้ำเขามีรายได้ดีขึ้น รวยขึ้น โรงงานแปรรูปที่เขาผลิตให้ผมนั้น หรือเรียกว่ากลางน้ำมีรายได้ดีขึ้นรวยขึ้น วันนี้เราไม่ได้มีเฉพาะผลิตภัณฑ์แซนด์วิชเท่านั้นอย่างที่เรียนนะครับ เราได้พัฒนาไปถึงประเภทข้าวกล้องอบกรอบ เราใช้ข้าวไทยอุดหนุนชาวนาไทย และไม่เคยคิดนะครับว่าสิ่งที่ผมได้ทำนั้น วันหนึ่งจะได้รับเกียรติจากการบินไทยนะครับเอาขึ้นไปแจกผู้โดยสารนั่นเน็กลองให้กรรมการชิมดูก็ได้นะครับ
ได้ครับมา
นะครับ จุดเด่นของเราก็คือว่าไม่มีผงชูรสนะครับ ใช้ข้าวกล้องอินทรีย์ของไทย พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีน้ำเม่าเบอร์รี่ มาจากอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร เริ่มทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
เหลือหนึ่งนาทีครับ
ตอนนั้นเกษตรกรขายลูกเม่าได้กิโลละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท วันนี้ผมให้กิโลละ สี่ห้าสิบ บาทนะครับ เรามีบริการอาหารกล่องนะครับ ใช้งานต่างๆได้
สิบวินาทีสุดท้ายครับ
นะครับ
เพิ่มเวลาให้แล้วกันนะครับ
อ้าวต่อเวลาเพิ่มสามนาที
ขอบคุณครับ
ครับ
ด้วยแนวคิดของผมก็คือว่าคนไทยคนเล็กๆคนหนึ่ง ซึ่งเคยก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ บินอยู่ในระดับสูง เมื่อเจอวิกฤตก็มีสังคมที่ช่วยผมให้ได้ฟื้นขึ้นมา จากยืนขายแซนด์วิชข้างถนนด้วยหยาดเหงื่อ วันนี้จะพยายามทำให้สินค้าของไทยเราเนี่ยได้ดังไปทั่วโลกโดยการส่งออก เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าประเทศไทยเรามีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านวัตถุดิบ แต่การตลาดเรายังขาด ถามผมว่าถ้าให้ผมไปปลูกลูกเม่า ไปปลูกว่านหางจระเข้ไปผลิตผมทำไม่เป็นครับ แต่ผมก็กำลังบอกว่าผมจะทำการตลาดให้เพื่อทำให้ทั้งเกษตรกรต้นน้ำโรงงานแปรรูปกลางน้ำและผมเองนั้นมีธุรกิจแล้วทุกคนก็จะได้มีรายได้ดีขึ้นแล้วก็ร่ำรวยอย่างยั่งยืนขอเรียนว่าผมได้เดินทางมาสิบแปดปีด้วยความยากลำบากจากมีหนี้สินเกือบพันล้าน เคยเป็นบุคคลล้มละลายก็มาแล้วสามปี แต่หลังจากผมล้มแล้วแล้วผมล้มจริง ไม่เหมือนบางท่านนะครับไม่มีไม่หนีไม่จ่าย นะครับ ผมไม่มีผมถึงต้องมายืนขายแซนด์วิชข้างถนนแรกๆคนก็สบประมาทผมหาว่าผมสร้างภาพ ถ้าผมสร้างภาพผมสร้างไม่ได้สิบแปดปีหรอกครับทุกวันนี้นะครับเป็นครั้งคราวผมจะไปยืนขายแซนด์วิชกับเด็กนักเรียนช่วงปิดเทอม นะครับเด็กนักเรียนก็มาหารายได้พิเศษช่วงปิดเทอมครับท่านท่านก็คงเคยเห็นนะครับยืนตาม บี ที เอส นะครับ วันนี้
หมดเวลาแล้วครับ โอเคครับ หมดเวลาแล้วครับ
คือช่วงนั้นเองจริงๆก็คือผมมีพนักงานอยู่ประมาณสี่สิบคน ทำโครงการคอนโดมิเนียมที่เขาใหญ่ ผมก็เรียกประชุมพนักงานสี่สิบคนว่าผมไม่ไหวละบริษัทต้องปิดละ หลังจากประชุมก็มีพนักงานประมาณยี่สิบคนมาขอให้ผมช่วย ก็ไม่รู้ทำไงก็หันไปหาภรรยา ว่าเราทิ้งลูกน้องไม่ได้ยี่สิบคนเขาบอกให้เขาเราช่วยเพราะเขาก็ไม่มีงานทำภรรยาก็เลยบอก ฉันก็ไม่รู้จะช่วยไงงี้ทำแซนด์วิชให้ลูกกินงี้มาทำแซนด์วิชขายก็แล้วกัน เป็นไอเดียของภรรยา ผมเองก็ยังลังเลเพราะว่าคนไทยไม่กินแซนด์วิช ก <laughs> ลัวทำแซนด์วิชขายเจ๊งรอบสองอีกขายไม่ได้ ภรรยาผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็อ่ะเอาก็ทำก็ทำ บทเรียนที่สำคัญที่สุดก็คือ มั่นใจในตัวเองสูง มีความหยิ่งผยองว่าเราทำอะไรเราสำเร็จหมดกูแน่ในที่สุดก็พอเจ๊งล้ม ก็มาขายแซนด์วิชก็ถึงจะระลึกถึงพระราชดำรัสของรัชกาลที่เก้าในหลวงรัชกาลที่เก้า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคำว่าพอเพียงก็คือพอเพียงในทุกอย่าง แม้กระทั่งความรวย หาเงินได้รวยเท่าไหร่ก็รวยอย่างพอเพียง เพราะถ้ารวยอย่างพอเพียงมันมีความสุข ผมมักจะพูดเสมอว่าเราทุกคนรวมทั้งตัวผมด้วยวันหนึ่งเราจะใช้เท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่เราแต่วันหนึ่งเราจะหาได้เท่าไหร่ไม่ได้อยู่ที่เราอยู่ที่ลูกค้า ดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่าหนึ่ง รายได้เราเท่าไหร่ เราต้องใช้จ่ายให้น้อยกว่ารายได้ ถูกไหมครับเราก็จะเหลืออันนี้พูดถึงยังไม่มีหนี้นะ ถามว่าเราเคยสบายมาอยากไปกินนู่นนะแล้วนอกบ้านเลยอะไรเคยทำก็เลิกทำสองเสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยซื้อเราก็หยุดซื้อ สรุปทำยังไงใช้ให้น้อยกว่าที่หาได้ สำหรับคนที่มีหนี้ ก็ต้องหารายได้เสริม ก็ต้องพยายามประหยัดด้วยหารายได้เสริม ในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ คนส่วนใหญ่ก็คิดจะมาค้าขายเล็กๆน้อยๆสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำว่าคุณต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ยกตัวอย่างผมศิริวัฒน์แซนด์วิชวันนี้ผมขายแซนด์วิชมาได้ยี่สิบสองปี ผมใช้ขนมปังดีสดสะอาดทุกวันขายไม่หมดตอนเย็นให้ลูกน้องกินฟรีแม่มาขายใหม่เช้าวันรุ่งขึ้นตีสองตีสามทำใหม่มาขายก็ทำมาตลอดจนกระทั่งวันนี้เนี่ยศิริวัฒน์แซนด์วิช ลูกค้าที่เคยกินแซนด์วิชผมวันนี้ขายชิ้นละหกสิบบาทแล้วนะ ถ้าโฮลวีตเจ็ดสิบบาท ลูกค้าก็ยังยังอุดหนุนผมแล้วผมก็บอกว่า ถ้าเราตั้งมั่นว่าเราจะ ขายสินค้าขายบริการอะไรก็แล้วแต่เราซื่อสัตย์ต่อลูกค้า เราก็จะชนะ